Sonic X Shadow Generation ปฐมบทแห่งความมืด ตอนที่2 เปิดทางรอด Space Colony Ark 50 ปีก่อน อย่าให้เจ้าประหลาดนั้นมาใกล้ผมอีกนะ เอฟ ชาโดว์เป็นอะไรหรือเปล่า
มาเรีย ฉันไม่เป็นไร ก็แค่ ศาสตราจารย์สร้างฉันขึ้นมาจาก DNA ของเอเลี่ยน เขาเรียกพวกมันว่า Black Arm DNA ของฉันก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้านี่ ช่างน่ารังเกียจ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าจิตใจ แม้ภายนอกแล้วฉันอาจจะดูเหมือนเม่น แต่แท้จริงแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าพวกนี้
นั่นไม่จริงสักหน่อย นายน่ะมีหัวใจนะ นายก็แค่แสดงออกไม่เก่งเท่านั้นเอง ฉันรู้นะ ลึกๆแล้วน่ะ นายคอยเอาใจใส่คนอื่นเสมอเลย ทั้งกับฉัน แล้วก็ทุกคนด้วย นายจะเป็นใครมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของนายเอง และที่นายกำลังสับสนและหาคำตอบไม่เจอน่ะ ฉันรู้ดี แต่ว่าสักวันหนึ่งนายจะต้องหาคำตอบเจอแน่ และนายก็จะได้เจอกับคนที่นายเชื่อใจได้อีกเยอะเลย ปัจจุบัน อ้าวไง สวัสดีคาดไม่ถึงเลยนะเนี่ยว่าจะได้เจอกับนายที่นี่
รูทมาทำอะไรที่นี่
มาหาข้อมูลยานจ้างวานของกันเนี่ย แล้วก็ให้โอเมก้าเป็นกองช่วยสนับสนุน ว่าแต่นายล่ะ
กำลังหายานอวกาศจะไปที่อาร์คน่ะ เพราะเชื่อว่าแบล็กอาร์มอาจจะฟื้นคืนชีพกลับมา
งั้นก็โชคไม่ดีหน่อยนะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นแค่ฐานเสบียงเท่านั้น ฮะ เอาไงต่อ
จัดการพวกมัน
จะว่าไปเรื่องยานอวกาศนะ ฉันนำทางไปให้ได้นะข้อแลกเปลี่ยนก็คือนายจะต้องมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของโซนิก ถือว่าเป็นอันตกลงนะ ถ้างั้นก็ พร้อมจะไปบุกฐานทัพของกันหรือยัง